วัสดีครับกับโปรเจกต์ที่ชื่อว่า FoodPaying นะครับวันนี้ผมดร.ป๊อปนะครับอยากจะมาแนะนำนะครับให้เพื่อนๆที่กำลังหาโอกาส หรือว่าอยากจะมีธุรกิจในการทำตลาดนะครับแบบง่ายๆ โดยที่เราได้แนวคิดที่ชื่อว่ากินข้าวเราได้ตังค์นะครับเป็นคอนเซ็ปต์ที่เราคิดขึ้นมา แล้วก็ถูกนำเสนอผ่านแพลตฟอร์มที่ชื่อว่า FoodPaying นะครับเราคิดอะไรเพื่อสมาชิกครับเป้าหมายของเราครับง่ายๆ ทุกคนสั่งอาหารนะครับแบบเดิมแต่เพิ่มเติมคือรายได้ เราขอส่วนแบ่งนะครับนำมาแบ่งให้กับเพื่อนๆที่แนะนำกันต่อไปนะครับด้วยสโลแกนที่ชื่อว่ากินข้าวแล้วได้ตังค์นะครับการที่เข้าร่วมเป็น FoodPaying ง่ายๆครับคุณสมัครสมาชิกเพียงแค่ 99 บาท และทำตัวเองให้เป็น Affiliate นะครับ Affiliate คืออะไรครับคือการแชร์ลิงก์ส่งลิงก์ไปให้เพื่อน แล้วเมื่อเพื่อนลงทะเบียนนะครับสมัครเป็นสมาชิก คุณก็มีโอกาสของรายได้นะครับเมื่อสมัครเป็นสมาชิก 99 บาท คุณได้อะไรครับอันที่1ครับทุกครั้งการสั่งอาหารนะครับคุณจะได้คืนนะครับ 5% หมายความว่าถ้าคุณสั่งอาหารวันละ100 บาท คุณจะได้คืน 5 บาททุกวัน 1 เดือนคือ 150 บาท หมายความว่าคุณมีกำไรประมาณ 50 บาทแล้วนะครับแล้วก็มีลิงก์ Affiliate ครับแชร์ลิงก์มาให้เพื่อนนะครับโดยที่คุณนะครับจะได้ทั้งหมด 3 เรื่องนะครับเรื่องที่ 1 คือค่าแนะนำของค่าสมัครสมาชิก 99 บาท คุณจะได้ 10 บาท 5 ชั้น และการสั่งอาหารแบบ Delivery แล้วก็ Take Away 1% 5 ชั้น และการสั่งอาหารแบบโปรโมชั่นนะครับคุณจะได้ 0.5% แบบ 5 ชั้น เรามาดูตารางตัวเลขแบบง่ายๆครับเท่านี้ 1 แตก 10 10 เป็นร้อยร้อยเป็นพันพันเป็นหมื่นหมื่นเป็นแสนใน 5 ชั้นนี้ครับสามารถสร้าง Affiliate Marketing ได้ถึง 111,110 คนนะครับคุณก็จะมีรายได้จากค่าสมาชิกนะครับคนละ 10 บาท ถ้าครบ 5 ชั้นเนี่ยมีรายได้ถึง 1,111,100 บาท และถ้าคนทานข้าววันละ 100 หรือเดือนละ 3,000 นะครับคุณจะมีรายได้ถึง 3,000 33,000 3 ล้านนะครับถ้าคุณสั่งแบบโปรโมชั่นนะครับคุณก็จะมีรายได้ตั้งแต่ 500 5,000 50,000 500,000 ถ้าคุณมีสมาชิก 1,000 คนในองค์กร Affiliate ของคุณ 5 ชั้นนะครับคุณจะมีค่าสมาชิกเนี่ยก็คือ 1,000 คูณด้วย 10 บาทก็คือได้ 10,000 บาทและถ้าเขาสั่งอาหารวันละ 100 บาท เท่ากับวงการสั่งอาหารคือ 3 ล้านนะครับคุณได้ 1% ประมาณ 30,000 บาท แสดงว่าคุณจะมีรายได้ประมาณ 40,000 บาทนะครับถ้าคุณมีสมาชิกประมาณ 1,000 คน นี่คือแพลตฟอร์มในการแชร์ลิงก์ครับมี QR code ให้เพื่อนสมัครสมาชิก หรือว่าแชร์ลิงก์ไปนะครับสมัครสมาชิกง่ายๆนะครับชำระเงินเพียงแค่ 99 บาทเท่านั้นนะครับและที่สำคัญนะครับเมื่อส่วนลดสะสมครบ 100 บาท คุณสามารถถอนเงินได้ทันทีนะครับโดยมีการค่าบริการถอนเงินเพียง 1% เท่านั้นเองนะครับเอาละครับคุณต้องทำอย่างไรกับ FoodPaying บ้าง 1 ครับสมัครสมาชิก 99 บาท รับส่วนลดไปเลยครับ 5% รับระบบแนะนำเพื่อน 5 ชั้น เข้าเรียนการตลาดออนไลน์กับผมครับ ผมจะปั้นคุณนะครับให้กลายเป็นยูทูบเบอร์เป็นอินฟลูเอนเซอร์สายอาหารครับ เดี๋ยวมาดูหลักสูตรนะครับว่าหลักสูตรนี้จะสอนคุณได้อย่างไรนะครับ เรามีระบบ FoodPaying นะครับ 3 ระบบด้วยกันนะครับ ระบบที่ 1 คือแบบ Delivery นะครับ ก็คือใช้แบบเดิมนะครับ ระบบที่2นะครับคือ Take Away นะครับ Take Away คืออะไรครับ Take Away ก็คือว่าเช่นคุณมานั่งประชุมงานแล้วคุณอยากจะกลับบ้านประมาณสัก5โมงเย็นคุณสามารถที่จะสั่งเมนูอาหารที่คุณต้องการ และก็ไปขอรับอาหารในเวลาที่คุณต้องการนะครับ ระบบนี้นะครับก่อนครึ่งชั่วโมงที่คุณจะไปถึงจะ alert ส่งไปที่ร้านอาหารนะครับ โดยที่ไม่เรียกรถครับ คุณก็ไปรับด้วยรหัสรับอาหารนะครับ หรือเรียกว่าเหมือนร้านอาหารนั้นก็กลายเป็นเหมือนกับ drive thru ได้ด้วยตัวเองนะครับ ผ่านระบบ FoodPaying ของเรา ระบบสุดท้ายนะครับ คือระบบโปรโมชั่นนะครับ ก็คือร้านอาหารที่รับลูกค้าอยู่แล้วนะครับ ก็สามารถที่จะจัดโปรโมชั่นต่างๆ เป็นส่วนลดพิเศษให้กับลูกค้าที่สั่งโปรโมชั่น และสามารถ Booking นะครับวันเวลาที่จะเข้าไปทานอาหารในร้านของคุณ ทั้ง 3 อย่างนี้อยู่ในแอปพลิเคชันเดียวนะครับ คือ FoodPaying สิ่งสำคัญที่สุดนะครับ คุณก็สามารถส่งลิงก์แนะนำเพื่อนไปให้เพื่อนสมัครเป็นสมาชิก และที่สำคัญนะครับ เราก็จัดสรรรายได้อย่างเป็นธรรมนะครับ นั่นหมายความว่า 99 บาทเราให้ 10 บาท 5 ชั้น แบบ Delivery และก็ Take Away 1% 5 ชั้น แบบโปรโมชั่น 0.5% 5 ชั้นครับ และที่สำคัญครับ ใครที่คิดว่าตัวเองอยากจะเข้ามาร่วมกิจการกับเรานะครับ ก็เข้ามาเป็น marketer สมัครเพียงแค่ปีละ 1,500 บาทนะครับ คุณก็จะมีลิงก์แนะนำร้านอาหาร แนะนำรถ ร้านอาหารคุณจะได้ 1%รถคุณจะได้เที่ยวละ 2 บาท แบบนี้ครับเรียกว่าผมยกแพลตฟอร์มนี้ให้กับพวกคุณเป็นเจ้าของร่วมกับทางเราเลยนะครับ สร้างฝันไปพร้อม ๆ กันนะครับ ที่สำคัญก็คือตำนานของเราวันนี้เป็นตำนานของคนไทยนะครับ เป็นตำนานเป็นฝีมือของโปรแกรมเมอร์ไทย และผมเชื่อว่าทุกคนที่เป็นคนไทยนะครับที่อยู่ในแผ่นดินไทยนะครับ ให้โอกาสแอปพลิเคชันของคนไทย คิดแบบง่ายๆครับ กินข้าวแล้วได้ตังค์นะครับ หวังว่าแนวคิดนี้จะส่งต่อแชร์ไปต่อให้กับทุกคนนะครับ สามารถสร้างรายได้หลักหมื่นหลักล้านนะครับ กันทุกๆคนขอบคุณมากครับ